สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้ เลิกงานกลับมาแล้วก็เลยจะมาทำกับข้าวจ้ะแต่ก็เชิงค่ำหน่อยนะจ๊ะ วันนี้แม่ครัวจะทำเมนูอะไรน้อนี่
แกงสายบัว แกงกะทิสายบัวใส่ปลาทูจ้ะ
แกงกะทิสายบัวใส่ปลาทูเด้อจ้ะนี่ วันนี้ได้กินข้าวค่ำหน่อยจ้ะเพราะว่าไปตัดอ้อยตัดอะไรมาดาวันนี้ อันนี้ น้องแนนก็จะเคี่ยวพริกแกงกับ ผัดพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันด้วยจ้ะนี่ นี่วัตถุดิบหลักเด้อจ้ะนี่สายบัวนี่สายบัวนี่ก็ต้ม
ลวกไว้แล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ให้ น้ำสีดำมันออกจ้ะนี่ เนื้อสายบัวจะเป็นสีขาวนะจ๊ะ เวลาเราแกงน้ำก็จะไม่ดำเด้อจ้ะนี่ น้องแนนไปตัดอ้อยกลับมาเหนื่อยแล้วยังต้องมาทำกับข้าวให้กินอีกเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าก็ถือว่าได้มากินข้าวด้วยกันได้นะจ๊ะก็เลยมาทำกับข้าวกินด้วยกัน
ใส่ปลาทูจ้ะ
อันนี้เนื้อปลาทูแกะไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยเด้อจ้ะ
ปรุงรสไปพร้อมเลยนะจ๊ะ นัว น้ำปลาจ้า
ก็ใส่น้ำลงไปได้เด้อจ้ะ
จ้ะแล้วรอให้เดือดก่อนนะจ๊ะ
แกงน้องแนนก็เดือด จ้ะ อันนี้ก็เพิ่มกะทิลงไปอีกเด้อจ้ะนี่
ให้กะทิมันขึ้นหน้าจ้ะ ดูนัว
สีสันน่ากินเด้อจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เหมือนเดิมจ้านี่
โหระพา
ใบโหระพาแม่ลีนะจ๊ะ
จ้าก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า
จ้า จ้าได้เวลากินข้าวแล้วจ้ะวันนี้มีเมนูอะไรเนาะน้องแก้ม
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
แกงกะทิสายบัวใส่ปลาทู
แกงกะทิสายบัวใส่ปลาทูค่ะมะเขือค่ะ ปลาทูค่ะ น้ำพริกค่ะมากินข้าวน้องแก้มด้วยจ้า
จ้าก็ได้เวลากินข้าวกินน้ำนะจ๊ะเหมือนเดิมจ้ะแมรี่อึ้งลึงนะจ๊ะ ที่ไม่ต้องถามหาเดี๋ยวจะทำให้เห็นแมรี่มากินข้าวนี่ก็คือ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ข้าวร้อนไหมนะ
สวัสดีจ้ามาจ้ะ มากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่ หลังจากที่ว่าไปตัดอ้อยมานี่เหนื่อย
อืม
พอดีแมรี่ขอ สายบัวญาติๆพี่น้องกันไปเลยจ้ะก็เลยเอามาแกงกะทิใส่กับปลาทูนะจ๊ะ
อืมอร่อยจังเลย
เออ
ฝีมือมามีเนี่ย
โอ้วันนี้น้องแกงก็ไปนอนเฝ้า โยกับน้องแนนหมดบันไปจันควรตัดอ้อย
น้องเติร์ดด้วย
น้องเติร์ดดา
ไปนอนเล่นใบไม้ แล้วตากแดดเบือนตากแดดมันแตกมีกัน
ปลาทูก็มีนะน้องแก้มอยู่นะ
อันนี้ก็ไม่นี่ สายบัวมันแซ่บแซ่บ
นะ สายบัวนั่นไง ห้ามตักกับปลาทูนะอ่ะอย่านะ
กิน จะกินปลาเอ้ยปลาทูก็ใส่บัวแซ่บแซ่บ
อย่านะ กินแต่ปลาทูนี่ก็พอ
ไม่ทั้งสองเลยกินทั้งสอง ปลาทูเป็นเพื่อนหนู ไม่ใช่เพื่อนพระโชค
กินเพื่อนตัวเองได้ไง
หนูไม่สระอา เอออันนี้คือเพื่อนหนู นี่เราก็ดีวัน
วันนี้วันพุธ
ชื่อเองขึ้นต้นเลยวันเกิดเรา
ตอนพวกนี้ป่าเราอยู่เวนเด้อเนี่ย
วันเป็นวันเกิดหนูเลยใช่ไหม
แก้มได้ยินไหมเนี่ย พวกนี้ป้าอยู่เวน
หนูรู้แล้วค่ะ ว่าถ้าอยู่สอถ้าวันไหน ป้าไม่ได้
เนื่องจากกระบะพี่โยเวลามี อะไรที่พอทำแกงกินได้ก็ทำแกงอันนั้นจะไม่ต้อง ไปหาซื้อครับ
แซ่บแซ่บ
แกงชมแม่ไหมนะ
ไม่ได้แกล้งถ้าหนูแกล้งหนูจะกินทำไมล่ะ
แต่วันไหนกะเพราแม่ลอยหนูจะอิ่มไวใช่ไหม
อืม
ใช่ไหม
ไม่ก็พอแม่ลอยหนูจะงองแงงงองแงงใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อ
ส่วนตรงนี้มันนับ
ว่าอย่าไปโดนกระดก แกงใส่บัวก็อร่อยน้ำพริกปลาโคงก็อร่อยด้วยจ้ะ
หนูอร่อยทุกอย่าง
โยขออนุญาตกัดเอาได้จ้ะนี่เพราะว่า ถนัด กัดเป็นสองเสียงแล้วก็เอาน้ำพริกมาใส่แล้วก็กินด้วยจ้ะ
เนี่ย มันอร่อยกว่าที่เคยซื้อกินอีกอะ อร่อยเหมือนฝีมือยายชัยเลยอะ
อ๋อเป็นมือตายอ่ะ
มันเหมือนอะ แต่ใส่ใบอีออมหนูบอกเลยไม่เหมือน ตอนนั้นยายชัยเคยใส่ยายชัยนึกว่าแต่หนูไม่กินแหวกยายชัยใส่ พอหนูเห็นเลยหนูเอาตักเขามากินนิดนึง พอหนูโดนใบอีออม
ไม่ดูช่วยตรง
ขนลุกเลย กินใบอีออม พี่กาอดกินของอร่อย พี่กาก็กินของอร่อยเลย
มันพอทำอะไรกินเราอยู่บ้านมัน
น้ำหมูน้ำเกลือพอบอไม่ต้องทำกับเขา
ก็รอกับข้าวกันน้องเจมไม่ไหวเลยในเดือนนี้
ควันยังออกเลย
จะยกมาจากเตาควันมันก็ยังออกอยู่ลูก
น้ำชิ้นเนี่ยมีควันเลย แบบอ้วนออกเผย
<laughs>
โดนแทง
นี่จากบางที่พี่โยไปหาตัด หอยตัดอะไรก็เอามาเป็นข่ากับข้าวนี่แหละจ้ะ นี่ก็ซื้อเฉพาะน้ำกะทิ กับปลาทูนะจ๊ะ แล้วก็น้ำแข็งซื้อทานมาไว้หุงข้าวไม่ใช่ ทานมาไว้ทำกับข้าวนี่แหละจ้ะวันนี้ แต่มา300ก็ใส่ไปประมาณ200นะจ๊ะวันนี้ ก็ยังเหลือไปให้อีก100นะจ๊ะ แต่ก็ถือว่าในแต่ละได้พิเศษที่ว่าเวลาวันหยุดก็ไปหา200 300มาเป็นค่ากับข้าวค่าอะไรเป็นนะจ๊ะ อันที่อยู่ในบัญชีก็ได้ไม่ต้องเอามาใช้นะจ๊ะ อันมาบ้านก็ ที่ว่าได้ พัดผงไอ้ปูพัดผงกะหรี่มานั่นก็จากที่ว่าตัดอ้อยมา2 วันนั่นแหละจ้ะซื้อมาให้น้องแก้มกิน เมนูของโปรด
ขอแบบไม่ต้องใส่หนูแบบกินเปล่าๆยังดีกว่า
<laughs>
มันโดนแบบมันโดนอะไรไม่รู้อะมันตรงเนี้ยมันเย็นๆอ่ะ
อะไร
มันเป็นไรไม่รู้มันเย็น มันเสีย
หัวหอมหรือเปล่า
มันเสียมันเย็นเย็น
อืม
แบบเย็นถึงจมูกอ่ะแบบแปลก
นี่ให้ซื้อตัวสดมานี่
แบบนึงอ่ะแล้วก็กัดกินหั่นแล้วกัดกิน
ไม่ต้องซื้อตัวสดมาหนึ่งเองเลย
ใช่
แต่ว่า มันจะอ้วนเนื้อเต็มขาไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่กินขาก็เลยดูดเอา มันกินหอยดูด หอยจุ๊บ บอกว่า
เดี๋ยวปีใหม่ก่อนกิน หาหอยแครงแบบ เดี๋ยวชวนป่าไปหนาซีพีมีเยอะ
จะ วันสงกรานต์ล่ะ
เอาปีใหม่ก่อนเถอะค่ะ
อืม
ต่างต่างคนต่างกิน
อืม
สงกรานต์หนูก็มีแม่ไปเที่ยว ยังไงก็จะได้
นี้แม่เปรี้ยวไหน
เอาแป้งขวดนองพอดีแหละจ้ะ
ก็บอก
กดเที่ยวแล้วจ้ะ
พี่กาด้วยจ้ะ
อืม
ได้ทำก็ไปอยู่กับยาก็ได้
ไปกี่เดือน อยู่ระยะกี่เดือน
เนาะ
จะได้ตัดเงินเดือน รอเลย
1,000
1,000กับเดือนหนึ่ง
จะเติมเท่าไรล่ะ
ไม่มีนะ
อืม อร่อยจ้ะ
วันนี้ไม่เติมเขาหรอกนะตุเพชร อยากกินแต่ตอนนี้มันอร่อยอ่ะ
แกงสายบัวน้องแนนก็อร่อยจัง
ฮะ ตกกินข้าวมาแล้วเหรอ
จะรอใครเนาะ เจอของอร่อยไม่รอใครแล้วค่ะ
นี่แข่งกันเลยอ่ะ มันกรอบๆนึบๆอ่ะ
สายบัวยังร้อนๆอยู่ด้วยจ้ะผมออกมาจากเตาใหม่ๆแล้วก็มากินเลย แกมกลัวมดเนี่ย แซ่บ
ไม่ได้กินเลยอ่ะแกงสายบัว หนูไม่เคยกินนะ
เคยเอามาจากแกงส้มเหมือนเด็กตอนนาทีนึง
เออ แต่ว่า หนูกินเป็นแต่หนูจำได้ที่หนูยายชายแกงอะหนูกิน
ปลา อยากกินแกงใส่แบบกะทิเด็ก
งั้นยายชายทำใส่กะทินะ
ตาชอบทำแบบนี้
อ่า อร่อย
พ่อชอบกินแบบแกงใส่กะทิแต่แม่ชอบกินแบบแกงส้มนะจ๊ะ
แต่ยายชัย ไม่ค่อยทำเผ็ด
เพราะว่ากลัวหนูกินไม่ได้นะ
ตาอยู่นี่ สบายเลยแม่ไปตัดหน่อยก็มาตาทำกับข้าวรอ
นี่ไอ้ตามานั่งกินข้าวด้วย เผ็ด แต่มันก็แซ่บ เอ็ม <laughs> ขอตั้งสมาธิก่อนมันเผ็ด
ปลาทูแก่เผ็ด
เดี๋ยว อืม ครับ
ไม่ร้อน
มดถ้วยเลยจ้ะนี่มดชามเลยมันแกงเหลือแต่น้ำ ไม่ให้น้องแก้มสูตรน้ำ
No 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 no.
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ